สวัสดีครับทักทายกันอีกครั้งนะครับและในตอนนี้หน่อยก็อยู่กันที่ห้องส่งมอบรถใหม่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับในคลิปนี้หน่อยพาเพื่อนๆมาอยู่กับรถที่ลงใหม่นะครับแล้วก็จะมีการส่งมอบในเร็ววันนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หาดูค่อนข้างได้ไม่บ่อยนักเนื่องจากว่าลายการผลิตมีจำนวนน้อยกว่าความต้องการด้วยซ้ำนะฮะจะเป็นรุ่นไหนสีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆวันนี้มาอยู่กับหน่อยที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับมาพร้อมกับเสียงค่อนข้างเซ็กซี่กันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าหน่อยเป็นหวัดแล้วก็ไม่สบายแต่อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับอยากจะรีบ มาอัปเดตรถลงใหม่รถเข้าใหม่ให้กับพี่ๆนะฮะเพื่อนๆได้รับชมกันซึ่งคันนี้เป็นรถของคุณพี่โอนะครับที่ทำการสั่งจองแล้วก็ออเดอร์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เราจะทราบกันดีว่า Mazda Cx-8 เนี่ยเป็นรถที่อยู่ในลายการผลิตที่ Import เข้ามาก็คือนำเข้ามาจากต่างประเทศฉะนั้นนะครับก็จะใช้เวลาในการรอรับรถกันในคิวรับรถกันนานสักนิดนึงนะครับบางท่านก็รอ3เดือนบางท่านก็รอ4เดือนนะครับคันนี้จองพฤศจิเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่28กุมภาพันธ์ก็ใช้เวลารอรถประมาณ4เดือนนะครับฉะนั้นพี่ๆท่านใดและเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการสั่งจองรถยนต์ Cx-8 นะครับหน่อยแนะนำให้ทำการเช็คคิวการรับรถกันสักนิดหนึ่งก่อนทำการจองเพื่อความสบายใจนะครับ New Mazda Cx-8 2.5 SP Exclusive นะครับเพื่อนๆก็จะทราบกันดีว่าเป็นรุ่นแบบ6ที่นั่งหลังจากมีการปรับเปลี่ยนโฉมภายในห้องโดยสารนะครับเพิ่มใช้คำว่าเพิ่มแล้วกันนะครับเพิ่มจากแบบ7ที่นั่งมาเป็น6ที่นั่งสัดส่วนการรับจองการสั่งจองเข้ามาเนี่ยหน่อยยอมรับว่าสัดส่วนการรับจองแบบ6ที่นั่งนะครับมีมากกว่าแบบ7ที่นั่งคือแบบเดิมนะครับเนื่องจากว่าแถว2เนี่ยสามารถ walk to หรือว่าเดินจากแถว2ไปหาแถว3ได้โดยง่ายนะครับตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่อาจจะมี ลูกมีหลานนะครับสามารถที่จะเดินจากแถว2แถว3ไปแบบง่ายๆสะดวกสบายเลยนะครับทำให้รุ่นนี้มีการสั่งจองเข้ามาเยอะเหมือนกันสีที่เห็นเป็นสี Platinum Cross นะครับเป็นสีใหม่ของปีนี้สีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มค่าสีด้วยนะครับด้วยการดีไซน์นะครับที่ดูสวยงามนะฮะ พร้อมกับสีใหม่ทำให้มีความรู้สึกหรูหราและก็แฝงด้วยความอบอุ่นด้วยนะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดมาหรือใส่เข้ามาค่อนข้างครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ LED นะครับพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันหรือไฟ Daytime นะฮะเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะฮะแต่จะมีความแตกต่างกันในส่วนของระบบไฟนิดนึงนะครับถ้าอยู่ในรุ่นท็อปดีเซลก็คือรุ่น XDL เนี่ยตัวระบบไฟเขาจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด พร้อมกับระบบแสดงภาพ 360 องศามาให้ด้วย และยังมีระบบเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตือนจุดอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับ เตือนจุดอับขณะถอยหลังนะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน มีระบบช่วยเตือนและช่วยหยุดรถอัตโนมัติทั้งในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ เรียกว่าครบเลยทีเดียว สังเกตโลโก้ Mazda นะครับที่มีกระจกครอบด้านหน้าขนาดใหญ่ขึ้นจากโมเดลเดิมนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้จะมีระบบ Cruise Control แบบ Adaptive ก็คือ ล็อกความเร็วคงที่พร้อมกับรักษาระยะห่างจากรถเรากับรถคันหน้า ถึงจุดหยุดนิ่งด้วยแบบ Stop and Go นะครับ ซึ่งถูกนำมาติดตั้งใน Cx-8 รุ่นนี้เป็นรุ่นแรก สังเกตที่ฝากระโปรงหน้ารถ Cx-8 คันนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์กันรอยติดอยู่ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปกติแล้วรถที่ Import เข้ามานะครับ ขนย้ายมาเนี่ยจะมีสติกเกอร์ติดอยู่เขาเรียกว่าเป็นการกันรอยทั้งฝากระโปรงด้านหน้าแล้วก็หลังคานะครับ หน่อยยังไม่ได้แกะออก เดี๋ยวจะแกะออกในวันที่ ทำการขัดเคลือบสีรถใหม่ ตัดภาพมาในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวแม็กกับล้อเนี่ยจะเป็นขอบ 19 นะครับ สีแม็กจะดูพรีเมียมหน่อยนะครับ เป็นเหมือนกับออกสีเงินซาตินนะครับ และก็ระบบดิสเบรกหน้าหลังพร้อมกับครีบระบายความร้อน คือ Cx-8 ทุกรุ่นเนี่ยจะมีกุญแจนิรภัยมาให้ มีสัญญาณการขโมยมาให้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่เพื่อนๆ พี่ๆ จะต้องไปติดตั้งเพิ่มนะฮะ จะมีระบบ walk away lock ให้ด้วยนะครับ เมื่อเราทำการดับรถนะครับ ปิดประตูทุกบานสนิทแล้วเดินห่างตัวรถประมาณ 80 เซนนะครับ ระบบของตัวรถจะทำการล็อกให้แบบอัตโนมัตินะครับ และกุญแจจะมีด้วยกัน 2 ดอกเวลาเราเดินเข้าไปที่ตัวรถนะครับ กรณีที่กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราสามารถปลดล็อกโดยการกดไปที่ปุ่ม keyless ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องกดปลดล็อกที่กุญแจอย่างเดียว และนี่คือมุมมองของฟิล์มบานหน้าประมาณ 40% นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการติดฟิล์มกรองแสงเนี่ยยิ่งความเข้มของฟิล์มน้อยเท่าไหร่ ทัศนวิสัยการมองก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ความเป็นส่วนตัวก็จะน้อยลงตามไปด้วย ฉะนั้นการเลือกติดฟิล์มจะติดที่ 10% 60% หรือ 80% อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูที่ การมองเห็นสายตาแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ ฉะนั้นการติดฟิล์มต้องปรึกษานะครับ ที่ปรึกษาการขายว่าโดยการใช้งานของเราในแต่ละวันในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้งานลักษณะไหนเป็นหลักนะครับ บริเวณด้านในของเบ้ามือจับนะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์ม ให้แล้วเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เกิดรอยขนแมวได้ง่ายเช่นเดียวกัน คือสี Platinum Cross เนี่ยหน่อยมองว่าเป็นสีที่ดูหรูหรานะครับ ดูพรีเมียม แล้วก็ค่อนข้างดูแลง่าย ไม่เหมือนโทนที่เป็นสีดำสีแดง ถ้าสีดำสีแดงเนี่ยบอกเลยว่าดูแลค่อนข้างต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ทุกสีหน่อยจะทำการแนะนำให้ทำเคลือบแก้วไว้อยู่แล้วนะครับ การเคลือบแก้วมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราคาก็เลือกตามงบประมาณที่เรามีว่าต้องการ ใช้งบประมาณแบบไหน ไฟท้ายใน Cx-8 สวยงามมากๆนะ คือหน่อยชอบตรงไหนจริงๆถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าในส่วนนี้นะฮะที่เป็นริ้วโครเมียมเนี่ยถ้าเป็นมีไฟด้วยนี่โอ้โห บอกเลยว่าจะทำให้ตัวรถมันมีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ รถยนต์ Cx-8 เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ความยาวก็จะมีความยาวค่อนข้างมากพอสมควร คันนี้ราวๆประมาณ 5 เมตรนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆลองดูพื้นที่จอดที่บ้านนะครับ ถ้า มีพื้นที่ยาวมากกว่า 5 เมตร ก็สามารถจอดได้สบายเลย และรุ่นนี้นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบาย การเปิดฝาท้ายก็สามารถเปิดได้ทั้งปุ่มที่อยู่ในตัวรถที่กุญแจก็ได้หรือจะใช้ระบบ hands free นะครับหรือ Kick Sensor ได้เลยนะ เมื่อเราเปิดฝาปิดพื้นที่สัมภาระขึ้นมานะครับ ด้านล่างจะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเล็กน้อยเช่น ไม้แบตนะครับรองเท้านักกีฬารองเท้าสำหรับวิ่งนะครับของเล็กน้อยได้ แต่ถ้าเปิดลงไปด้านล่างเนี่ยจะเป็นยางอะไหล่ เนี่ย ด้านล่างจะมียางอะไหล่แล้วก็มีซับวูฟเฟอร์ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้ยังไม่ทำการขัดเคลือบสีนะครับแค่ติดฟิล์มไปเบื้องต้น การออกแบบภายในห้องโดยสารใน Cx-8 นะครับเน้นความสปอร์ตนะครับสังเกตว่าจะเป็นโทนสีดำเป็นหลัก บางจุดจะเป็นสี deep red นะครับยกตัวอย่างเช่น จุดที่พักแขนนะครับแล้วก็แผงข้างประตู เบาะจะเป็นเบาะหนังล้วนนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้า พร้อมกับ Memory Seat หรือว่าบันทึกตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่งนะครับส่วนฝั่งผู้โดยสารปรับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีปุ่มบันทึกตำแหน่ง แป้นในการปรับไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ1 2 แล้วก็เป็นดุลหลัง ปุ่มในการบันทึกตำแหน่งก็คือตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าเซตแล้วก็ตำแหน่ง 1 2 นะครับ วิธีการก็คือ on ระบบหรือ start รถขึ้นมา กดค้างให้มีเสียงดัง 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มตำแหน่ง 1 หรือ 2 เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ข้างๆกับปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับ คันนี้รองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เบนซินไร้สาร แล้วก็ E20 นะ ไม่รองรับ E85 แล้วก็ไม่รองรับ 91 นะครับ ต้องระมัดระวังด้วยจุดนี้ ระบบเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นระบบเครื่องเสียง Bose ถึง 10 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่สามารถที่จะยิงขึ้นที่กระจกได้ด้วย เรียกว่าเป็น ADD แบบ Windshield นะครับ
การดีไซน์กรอบแอร์ด้านหน้านะครับมีความทันสมัยนะครับตกแต่งด้วยส่วนที่เป็นโครเมียมรอบกรอบแอร์นะครับแล้วก็จะมีตัวเปิดปิดด้วยนะครับอันนี้คือปิด นะครับ ปิดเป็นโซนนะฮะซ้ายขวาเลยแล้วก็ปุ่มนี้เป็นไฟฉุกเฉิน ระบบแอร์ใน Cx-8 คันนี้เป็นแบบไตรโซนนะครับก็คือแยกซ้ายขวาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยจะมีปุ่มในการเปิดปิดแอร์ด้านหลังด้วยก็คือคำว่า rear นะครับ อันนี้คือปิด ไม่มีผู้โดยสารตอนหลังเราสามารถปิดนะครับแต่ถ้ามีญาติพี่น้องมีคุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานเราขึ้นมาเราต้องการเปิดให้ก็กดลงไปนะครับแอร์หลังก็จะทำงาน อันนี้เป็นปุ่มในการใช้อากาศภายในภายนอกนะครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีลมเย็นที่ตัวเบาะคู่หน้าด้วยเช่นกรณีที่เราไปเล่นกีฬาไปออกรอบตีกอล์ฟมีเหงื่อตามเสื้อผ้าตามตัวนะครับขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชันโดยการกดลงไปเลยนะครับก็จะมีไฟสีฟ้าสวยๆนะครับมี3เลเวลก็คือระดับ 1 2 3 นะครับ อันนี้ตั้งค่าตามความชอบ ระบบเกียร์ใน Cx-8 นะครับเป็น Skyactiv Drive 6 สปีดนะครับพร้อมกับ Manual Mode ก็คือเกียร์ธรรมดานะครับติดตั้งโหมดสปอร์ตมาให้นะครับต้องการ รอบเครื่องยนต์ให้มาเร็วขึ้นหรือว่าต้องการเร่งแซงฉุกเฉินนะครับต้องการทำงานโหมดสปอร์ตก็คือใช้ปลายนิ้วที่เราถนัดนะครับคลิกเบาๆนะครับจะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ตรงกลางต้องการยกเลิกนะครับก็คือผลักลงคำว่าสปอร์ตก็จะหายไปติดตั้งเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับเมื่อต้องการใส่เบรกมือไฟฟ้าก็คือ ดึงจากด้านล่างนะครับขึ้นมา จะมีไฟสีส้มติดค้างแบบนี้ มั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่ามีคำว่าตัว P นะครับขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ฝั่งซ้าย ต้องการปลดเบรกมือไฟฟ้าก็คือทำการเหยียบเบรกนะครับค้างไว้แล้วก็ กดไปบริเวณแป้นด้านบนส่วนของเบรกมือไฟฟ้า มีการติดตั้งระบบออโต้โฮมาให้หรือว่าเบรกโฮนะครับซึ่งระบบนี้หน่อยว่าดีนะโดยเฉพาะในการจราจรติดขัดบ่อยๆนะครับก็จะลดอาการเมื่อยล้าเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับด้านข้างจะมีปุ่ม Command ซึ่งเป็นปุ่มในการควบคุมหน้าจอกลางนะครับเพราะว่าเมื่อความเร็วประมาณสัก9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราจะไม่สามารถที่จะสั่งการโดยการทัชสกรีนบนหน้าจอกลางได้ ซึ่งหน้าจอกลางในคันนี้นะครับหน่อยก็ทำการติดฟิล์มกันรอยให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันรอยขนแมวต่างๆที่จะเกิดในอนาคตได้ ข้างๆปุ่ม Command นะครับจะเป็นปุ่มในการควบคุมการเพิ่มลดเสียงฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็สามารถที่จะปิดเสียงได้โดยการกดลงไป
โรงแรมสำเร็จ
รอบๆ Command นะครับจะมีฟังก์ชันลัดอยู่นะครับเช่นฟังก์ชัน Entertainment นะครับหน้าหลักและก็ Navigator นะครับ ซึ่งใน Cx-8 คันนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราเนี่ยผ่านช่องทางบลูทูธก็ได้หรือว่าจะใช้ Apple Android CarPlay ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อ CarPlay เนี่ยเราสามารถที่จะนำแอปพลิเคชันหรือว่านำแผนที่เนี่ยขึ้นไปโชว์บนหน้าจอกลางของเราได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องของความสะดวกสบายนะครับที่เป็นการใส่ใจในรถตระกูลที่เป็น SUV นะครับและก็ในหลายๆรุ่นที่อยู่ในตระกูลของ Mazda ด้วย นอกจากพวงมาลัยใน Cx-8 นะครับดีไซน์สวยงามดูสปอร์ตแล้วก็ยังมีการติดตั้งในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ดูข้อมูลการขับขี่พร้อมกับสามารถที่จะกดรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้แบบสะดวกสบายจริงๆนะครับในส่วนฟังก์ชันที่อยู่ฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับจะเป็นระบบ Cruise Control หรือว่า MRCC นะครับถึงจุดหยุดนิ่งหรือว่า Stop and Go นะครับซึ่งถูกนำมาติดตั้งและก็ใช้งานในรถ Mazda เป็นรุ่นแรกก็คือ Cx-8 คันนี้ เรามาดูมุมตัวรถจากด้านนอกกันบ้างนะครับซึ่งคันนี้อย่างที่หน่อยบอกไปหน่อยติดฟิล์มกรองแสงเป็นเกรดเซรามิกนะครับความเข้มบานหน้าที่ 40% แล้วก็ด้านข้างด้านหลังซันรูฟเนี่ยเป็น 60% ตอนนี้เวลาประมาณสัก 6 โมงนะครับอันนี้คือแสงแดดก็จะ เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับ 60% นะครับมองเข้าไป แทบจะไม่เห็นภายในห้องโดยสารเลยนะครับ อุปกรณ์หนึ่งอย่างที่หน่อยไม่ค่อยแนะนำให้ติดนะครับแต่พอมาอยู่ใน CX-8 เนี่ยกลับเป็นว่าทำให้ตัวรถมันมีความดูดีมีความ complete มากขึ้นนะครับก็คือตัวคิ้วกันสาดเพราะว่าการติดคิ้วกันสาดลงไปนะครับ แน่นอนครับจะมีเสียงรบกวนเพิ่มขึ้นจากปกติอยู่แล้วในขณะที่เราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นบนทางด่วนนะครับหรือว่าในช่วงที่มีแรงลมเยอะๆนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่การดีไซน์ของตัวคิ้วกันสาดของ CX-8 เนี่ยดีไซน์ได้สวยงามนะครับและก็รับกับตัวรถเพราะว่าขอบนะครับกระจกด้านบนเนี่ยในส่วนนี้นะครับจะเป็นโครเมียมอยู่แล้วพอคิ้วกันสาดเขาออกแบบให้เป็นโครเมียมเลยลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับ ส่วนของ Piano Black นะครับในส่วนของเสา A นะครับติดฟิล์มกันรอยให้แล้วนะครับ ฟิล์มกันรอยเสา B นะครับแล้วก็เบ้ามือจับให้ด้วย เสา C นะครับ คือภายนอกจะดูประมาณนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่หน่อยมองว่าดีไซน์ได้ดีนะครับนอกจากการเปิดประตู ได้กว้างถึงประมาณสัก 85 องศาแล้วนะครับ ห้องโดยสารตรงกลางหรือแถว2เนี่ยหน่อยจะชอบพูดเสมอว่าเป็นโซนของการพักผ่อนได้ด้วยนะครับฉะนั้น แม้ว่าจะติดฟิล์มกรองแสงเข้าไป 60% นะครับบางทีในช่วงมีนาเมษาเนี่ยความร้อนค่อนข้างเยอะแสงค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ ดึงม่าน บังแดดขึ้นมานะครับ ดูดีนะฮะดูดีมากๆเลยสำหรับ CX-8 คันนี้ แถว2นะครับมีแอร์หลังให้ด้วยสามารถควบคุมการเปิดปิดนะครับควบคุมเรื่องของความแรงของพัดลมได้จากตรงนี้ด้วยแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้2ที่ด้วยกันและนี่คือการดีไซน์แถว2ที่เป็นแบบ Box 2นะครับแบบ6ที่นั่งซึ่งตรงกลางเนี่ยปกติถ้าเป็นแบบ7ที่นั่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นเดียวกันเลยก็คือเป็นที่นั่งแบบแผ่นเดียวติดนะครับแต่พอมาเป็นแบบ6 seat ตรงนี้สามารถที่จะเดิน หาแถว3ได้นะครับอาจจะเดินค่อยๆเดินนะครับคือช่องว่างทางเดินเนี่ยไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับแต่สามารถเดินผ่านได้ และอุปกรณ์ต่อมานะครับที่หน่อยติดเข้าไปในคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว scuff plate กันรอยนะครับใช้ของ Mazda เลยนะ อุปกรณ์บางอย่างนะครับหน่อยแถมเข้าไปได้นะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยหน่อยต้องเรียนว่าที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปในหลายๆคลิปเหมือนกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทางพี่ลูกค้าบางท่านเนี่ยจ่ายเพิ่มหรือซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนของเพดานนะครับที่เป็นฝ้าใน CX-8 2.5 SP คันนี้นะครับติดตั้งเป็นโทนสีดำทั้งคันเลยนะครับก็อาจจะแตกต่างจากรถหลายๆรุ่นนะครับที่เป็นโทนสีเบจหรือสีครีม และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในประตูท้ายไฟฟ้าใน CX-8 คันนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันว่ารถรุ่นนี้ถือเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ฉะนั้นอะไรก็ตามที่สามารถเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปนะครับบอกเลยว่านี่คือจุดขายเลยฝาท้ายเราสามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับจะเปิดจากปุ่มด้านในตัวรถก็ได้หรือกุญแจก็ได้หรือจะใช้ระบบ hands-free หรือว่า kick sensor อย่างที่ต้นคลิปหน่อยทำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับเราลองยื่นเท้าไปนิดเดียวครับ ประตูท้ายหรือฝาท้ายเปิดใช้งานได้จริงเลยนะครับ ลองปิดดูว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ work นะครับเพราะว่ารถสไตล์นี้ในเวลาเราเดินทางไปเป็นครอบครัวเนี่ยเรามีสัมภาระเยอะๆนะครับบางทีมือเราไม่ว่างเราก็ต้องใช้ส่วนอื่นก็คือใช้ขาใช้เท้าก็ได้นะครับบางทีไปคนเดียวก็ถือกระเป๋ามาหนักๆก็ใช้เท้าแบบนี้เลยครับ เนี่ยถือเป็นเรื่องดีนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้มีในรถในกลุ่มของ SUV ในหลายๆรุ่นอย่าง CX-30 อย่างเงี้ยนะฮะ CX-5 แต่มองว่าถ้ามีนะบอกเลย work มากๆนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยด้านท้ายใน Cx-8 นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีระบบช่วยเตือนแล้วก็ช่วยหยุดรถอัตโนมัติในส่วนของด้านท้ายด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีความอเนกประสงค์มากๆในกรณีที่เรานั่งไปแค่ท่านเดียวหรือ2ท่านคู่หน้าเนี่ยนะครับแล้วต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเช่นขนของเองก็ตามเนี่ยเราสามารถพับเบาะราบลงไปแบบนี้นะครับทั้งแถว2และก็บริเวณแถว3ได้ด้วยสำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับที่อยากจะทราบวิธีการพับเบาะแถว3พับอย่างไรนะครับ สังเกตนะครับสลัก ที่ติดบนตัวหลังเบาะทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เราดึงลงมาเบาๆนะครับ รอบแรกก่อนสังเกตว่าพนักพิงจะพับลงไป แล้วก็ดึงอีกครั้งนะครับใช้น้ำหนักเพิ่มมานิดนึงแต่ไม่ต้องแรงมากนะครับ แล้วก็ใช้ มือช่วยเขาหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับหน่อยพับให้ดูทั้งแถว2แล้วก็แถว3คือถ้าดูผ่านกล้องตอนนี้อาจจะดูว่าพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอมายืนอยู่บนตัวรถท้ายรถจริงๆตอนนี้บอกเลยนะหน่อยเองยังทึ่งเลยครับว่าโอ้โห นี่คือพื้นที่เยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรถทั้งสวยงามนะฮะแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับไป2ท่านก็ได้หรือไปเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้เหมือนกัน สำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าหลายๆท่านที่เคยใช้รถ ที่มีขนาดเล็กอยู่นะครับแล้วก็ขยับมาใช้ Cx-8 นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่านอกจากมีระบบเตือนต่างๆแล้วนะครับในส่วนของการถอยหลังก็ยังมีภาพจากกล้องถอยหลังเนี่ยขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอกลางให้ด้วย และนี่คือลักษณะของกล้อง 360 องศาที่อยู่ใน Cx-8 2.5 SP Exclusive คันนี้ พอเข้าที่มืดสังเกตว่า หน้าจอกลาง drop ลงนะครับเพราะว่าระบบไฟหน้าเปิดให้แบบอัตโนมัติ เราก็ต้องถอยออกในที่สว่างนะครับโล่งแจ้ง ไฟหน้าปิดอัตโนมัตินะครับหน้าจอก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นเพื่อให้เราเห็นหน้าจอได้ชัดเจนมากขึ้น
สำหรับการเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ Cx-8 คันนี้เข้าทุก 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับและที่สำคัญเราควรจะมีการตรวจเช็คเป็นประจำอยู่เสมออย่างแรกเลยเมื่อเราเปิดฝากระโปรงหน้ารถขึ้นมานะครับฝาสีฟ้าตรงนี้เนี่ยอันนี้คือถัง ใส่น้ำสะอาดนะครับเอาไว้ฉีดกระจกหรือว่าล้างกระจกก้านปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับเติมให้เต็มเป็นประจำโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ ถัดขึ้นมานะครับฝาสีดำแล้วก็ถังเล็กๆสีขาวๆอันนี้เป็นน้ำมันเบรกนะครับ ก็ถ้ามีรูรั่วจากมีสัตว์มาแทะนะครับมากัดก็รีบนำรถเข้าศูนย์นะครับให้ช่างทำการตรวจสอบให้ถัดมานะครับที่เป็นถังสีใสๆนะครับที่อยู่ข้างกับฝาปิดหม้อน้ำอันนี้จะเป็นถังพักน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาคูลแลนต์นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับด้านล่างเนี่ยจะมี น้ำยาคูลแลนต์อยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คอยสังเกตหรือว่าตรวจเช็คสักเดือนละครั้งก็ได้นะครับ คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับฝาหม้อน้ำอันนี้นะครับถ้าเราเพิ่งขับรถมาเครื่องยนต์ยังร้อนอยู่นะครับอย่าเปิดฝานะครับอาจจะมีแรงดันขึ้นมาแล้วก็มีความร้อนทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ใน Cx-8 คันนี้จะเป็นแบบน้ำนะฮะ6เซลล์หรือ6ฝานะครับรับประกัน1ปีหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับถ้าในระหว่างก่อนที่จะหมดประกันนะครับหากมีการสตาร์ทติดยากนะครับก็นำแบตเตอรี่หรือว่านำรถเข้ามาให้ศูนย์ทำการตรวจเช็คให้นะครับ และในวันนี้นะครับหน่อยก็เตรียมพวงมาลัยแล้วก็ช่อดอกไม้ที่สวยนะครับเพื่อเป็นการแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณทางพี่โอแล้วก็พี่แตงด้วยนะครับขอบคุณช่อดอกไม้ที่สวยจากร้านน้องเบนอีกครั้งนะครับผม หน่อยต้องขอขอบพระคุณทางพี่โอทางคุณแตงแล้วก็คุณพ่อนะครับที่ได้ให้เครดิตหน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ New Cx-8 SP Exclusive แบบ 6 ที่นั่งสีแพลตินัมคันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนสีไหนฝากเพื่อนๆฝากพี่ๆรอติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อนนะครับบ๊ายบาย